สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกับเดิมครับวันนี้ครับนะทางซูแมวก็จะมาวิเคราะห์บอลกับเดิมครับก็หยิบมาสามคู่เหมือนเดิมนะเอามาฝากกันสำหรับหน้าทาง YouTube ครับวันนี้ครับนะก็พิเศษสุดๆแล้วครับสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านไหนครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นกันครับนะหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวทางซูแมวครับตอนนี้ในกลุ่ม วี พี ของทางซูแมวครับนะก็เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะไก่กากันเข้าครับเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี กันเลยครับขอย้ำนะแค่ไลน์เท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี กันเลยครับทางซูแมวไม่มีหักค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะครับในกลุ่ม วี พี ของทางซูแมวครับก็จะมีทีเด็ดตัวเต็ง วี พี ให้ทุกวันครับตัวเต็ง วี พี ของทางซูแมวครับนะก็จะหยิบมาจากหน้าทาง YouTube ครับ หนึ่งถึงสอง คู่นะก็คัดแต่คู่ที่มั่นใจที่สุดครับแล้วก็จะทำเป็นบิน วี พี ครับแจกจ่ายให้สำหรับสมาชิกหน้าช่องทางไลน์เท่านั้นนะครับนะแล้วก็จะมีทางด้านของตัวบอลสดนะครับนะอย่างต่ำนะครับทางซูแมวก็จะคัดสวยๆไว้ให้ถึงสิบคู่เป็นประจำครับแล้วก็จะมีทางด้านของลิสกอร์สูงแรกบวกสูงเต็มครับให้เป็นประจำทุกวันนะอย่างต่ำครับทางซูแมวก็จะคัดให้ถึง สิบถึงสิบสี่ คู่ครับเป็นประจำทุกวันนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของตัวสเต็ปสองสเต็ปสามครับให้เป็นประจำนะ หนึ่งถึงสอง ชุดนะครับทางซูแมวครับการันตีนะว่าตามทางคุณซูแมวทุกวันครับรับประกันครับได้มากกว่าเสียกันแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านไหนครับนะที่อยู่กลุ่มอื่นครับเสียมากกว่าได้ครับลองเปิดใจครับมาอยู่กลุ่มทางซูแมวดูนะครับรับประกันนะครับว่าได้มากกว่าเสียกันแน่นอนครับนะทางซูแมวก็จะสรุปผลงานครับให้เป็นประจำทุกเดือนนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านไหนครับที่สนใจครับที่อยากเข้ากลุ่ม วี พี ของทางซูแมวครับเดี๋ยวทางซูแมวก็ทิ้งไลน์แอดไว้ให้ครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทางซูแมวปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยครับเป็นด้านของ แอท ซี ที แปดแปดเก้าเก้า นะครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้า ครับใครที่สนใจครับก็สามารถแอดเข้ามาได้เลยครับหรือใครจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนก็ได้นะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับทางซูแมวก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้กุนซือแมวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้กุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับมาครับเราก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่หนึ่งกันเลยครับนะก็เป็นด้านของบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับระหว่างผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดครับเต็มเปิดสนาม จี เทค คอมมูนิตี้ครับต้อนรับการเยือนตาไก่ท็อตแนมทอสเปอร์ครับคู่นี้ครับน่าจะทำการเตะกันช่วงเวลาสองทุ่มของบ้านเรานะครับมาครับเราก็ดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับคู่นี้ครับนะเคยเจอมาแค่ห้าครั้งนะครับก็เป็นด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับเอาชนะได้ที่หนึ่งครั้งครับเสมอกันมาที่สองครั้งนะส่วนทางสเปอร์ครับเอาชนะได้ที่สองครั้งครับนัดล่าสุดนะครับนะของทั้งคู่ที่พบกันครับก็เป็นด้านของบอลในลีกของตัวเองครับนะเมื่อวันที่ยี่สิบเดือนห้าที่ผ่านมาครับก็เป็นด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับที่สามารถบุกชนะทางสเปอร์ได้ครับที่สามประตูต่อหนึ่งนะมาครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็เลยทางเจ้าบ้านครับอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับผลงานของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดถ้วยการครับพวกเขายังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับนะเป็นการเสมอไปสามนัดครับแล้วก็แพ้ไปสองนัดด้วยกันครับสองนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรทั้งสองนัดครับก็มีแพ้ให้ทางฟูลแลมครับนะที่สามประตูต่อสองแล้วก็แพ้ให้ทางไบรตันครับที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนสามนัดที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรทั้งสามนัดครับก็มีเสมอทางเบลแฮมนะครับนะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับบุกมาเสมอทางแอสตันวิลล่าครับนะที่สามประตูต่อสามครับแล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขาครับก็เปิดบ้านเสมอทางลิวไปครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดนะครับนะพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับแล้วก็เสียไปถึงห้านัดด้วยกันนะ นะครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านครับนะของทางเบรนท์ฟอร์ดกันก่อนครับผลงานของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดครับนะพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้ถึงสามนัดครับแล้วก็เสมอไปสองนัดด้วยกันครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับพวกเขาสามารถเปิดบ้านเสมอทางลิวไปครับนะที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับก็เป็นทางด้านของบริการกระชับมิตรนะส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดนะครับเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสองครั้งครับแล้วก็เสียเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะนะครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานครับของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับผลงานของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้สามครั้งแล้วก็แพ้ไปสองครั้งด้วยกันครับสามครั้งที่พวกเขาชนะครับนะก็มีทางด้านของเกมลีกของเองหนึ่งนัดนะครับนะที่พวกเขาบุกไปชนะทางลีดยูไนเต็ดได้ครับที่สี่ประตูต่อหนึ่งส่วนอีกสองนัดที่ชนะครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรทั้งสองนัดครับก็มีบุกมาชนะทางไลออนซิตี้เซเลอร์ครับนะที่ห้าประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะทางเซตตาโดเน็ตได้ครับนะที่ห้าประตูต่อหนึ่งครับส่วนสองนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรทั้งสองนัดครับก็มีแพ้ให้ทางเวสต์แฮมมาครับนะที่สามประตูต่อสองครับแล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขาครับนะก็แพ้ให้ทางบาร์เซโลน่ามาครับนะที่สี่ประตูต่อสองครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถทำเงินได้หนึ่งครั้งครับจะเอาไปสองครั้งแล้วก็เสียไปถึงสองครั้งด้วยกันนะมาครับเราก็ดูทางด้านของผลงานครับเฉพาะเกมเยือนครับนะของทางสเปอร์กันบ้างครับผลงานของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สองครั้งแล้วก็แพ้ไปสามครั้งด้วยกันครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนนะครับก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรนะครับที่เขาบุกชนะทางไลออนซิตี้เซเลอร์ได้ครับที่ห้าประตูต่อหนึ่งนะส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดนะครับเฉพาะเกมเยือนนะพวกเขาสามารถทำเงินได้หนึ่งครั้งจ้าไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็เสียไปหนึ่งครั้งด้วยกันครับส่วนทางด้านของอันดับตารางคะแนนนะครับนะของทั้งสองทีมครับตอนนี้ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับนะก็เป็นนัดแรกของทั้งคู่ครับก็พรีเมียร์ลีกเพิ่งเปิดนะครับนะครับแล้วก็ดูทางด้านของความพร้อมนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ได้ทางไบรตันครับวันนี้ทางไบรตันครับมีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาหนึ่งคนนะครับนะเป็นด้านของแฟรงค์ยอยลินกาครับแล้วก็โดนโทษใบแดงหนึ่งคนนะครับนะเป็นทางด้านของกองหน้าตัวเก่งครับอย่างอีวานโทนี่ครับที่โดนโทษใบแดงก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับในค่ำคืนนี้นะส่วนทางด้านของสเปอร์ครับนะก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียบเลยครับตัวหลักก็เป็นทางด้านของโรดิโก้เบนทาโคครับนะแล้วก็ยูโก้โรลิสนะครับนะผู้รักษาประตูตัวเก่งทีมครับที่จะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับในค่ำคืนนี้นะ ส่วนทางด้านของ line up นักเตะครับแล้วก็ระบบการเล่นนะครับนะของทั้งสองทีมครับที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับนะก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างโทมัสแฟรงค์ครับนะเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูครับนะจะเป็นด้านของเฟกเคนครับแบ็กโฟวันนี้ครับนะทางแบ็กซ้ายจะเป็นด้านของเฮนรี่ครับแบ็กขวาเป็นด้านของฮิกกี้ครับนะคู่เซนแบ็กวันนี้ครับนะเป็นคู่เดิมครับอย่างเบนเมย์ครับนะคู่กับพินน็อกครับส่วนกลางกลางสามตัวครับนะก็นำทีมอย่างนอร์กาดครับแล้วก็จะมีทางด้านของเจนเซ่นครับอีกคนก็เป็นด้านของเจเน็ตนะครับนะส่วนสามกองหน้าวันนี้ครับนะก็จะมีทางด้านของเอ็มบูมูครับมีลูอิสพอตเตอร์ครับอีกคนก็เป็นทางด้านของวิซ่านะเป็นสามตัวเก่งของทีมครับคอยล่าไข่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของทีมเยือนอย่างสเปอร์ครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างโพสเตโกคูครับนะเตรียมจัดระบบแบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูครับนะจะเป็นทางด้านของวิคาริโอครับกองหลังสี่ตัววันนี้ครับนะทางแบ็คขวาครับจะเป็นด้านของโรโยครับทางแบ็คซ้ายเป็นด้านของโดโลกี้ครับ คู่สแบ็กวันนี้ครับนะเป็นคู่เดิมครับอย่างเดวิสนะครับนะคู่กับโรเมโรครับส่วนสามกองกลางวันนี้ครับนะก็จะมีทางด้านของเจมส์แมดิสันครับมีบิสซูมาครับอีกคนก็เป็นด้านของเปเป้ชายครับนะส่วนสามกองหน้าวันนี้ครับนะก็มีทางด้านของโคลูปเซสกี้ครับนะซอนฮงมินครับอีกคนก็เป็นด้านของริชาริสันครับเป็นสามกองหน้าตัวเก่งครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของเรทราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับนะก็เป็นทางด้านของสเปอร์ครับบุกมาต่อที่เสมอครับนะราคาไหลลงหน้าครับอาจจะไหลอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับหรือราคาปอปานะส่วนด้านของราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามครับส่วนด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งก็ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า เท่าครับราคาสองให้ทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ สองจุดสี่สอง เท่าครับก็ต้องบอกว่าเรทราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าทางสเปอร์ครับมีโอกาสที่จะชนะครับนะมากกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับวันนี้ครับนะทางเบรนท์ฟอร์ดครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับส่วนด้านของผลงานของพวกเขาครับนะต้องบอกว่าไม่ค่อยดีครับเพราะในห้านัดหลังสุดของพวกเขายังหาชนะไม่เจอครับเป็นการเสมอไปสามนัดครับแล้วก็แพ้ไปสองนัดด้วยกันนะแต่ว่าที่น่าสนใจครับนะคือผลงานในบ้านครับของทางเบรนท์ฟอร์ดครับต้องบอกว่าพวกเขาแข็งแกร่งมากเลยครับนะเพราะในห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับไม่แพ้ใครเลยครับเป็นการเก็บชัยได้ถึงสามนัดครับแล้วก็เสมอไปสองนัดด้วยกันนะส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาเสียเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับตรงนั้นก็เป็นการทำเงินได้ถึงสามนัดครับแล้วก็เจ้าไปหนึ่งนัดด้วยกันนะส่วนด้านของ line up นักเตะนี้ครับก็ขาดตัวผู้เล่นสำคัญนะครับนะเพียงคนเดียวครับอย่างอีวานโทเน่ครับนะกองหน้าตัวเก่งครับที่โดนโทษใบแดงก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนทางด้านตัวผู้เล่นอื่นครับนะก็อยู่กันครบครับนะของทางเบรนท์ฟอร์ดครับส่วนทางด้านของสเปอร์ครับผลงานช่วงนี้ของพวกเขาครับนะต้องบอกว่ายังดูดุ้มๆดอนครับเพราะในห้านัดหลังสุดของพวกเขาเก็บชัยได้สามครั้งครับแล้วก็แพ้ไปสองครั้งด้วยกันนะส่วนด้านของเกมเยือนครับนะก็ต้องบอกว่าครับเพิ่งจะทำผลงานได้ดีขึ้นมาครับในสองนัดหลังสุดนะครับที่พวกเขาสามารถเก็บชัยได้สองนัดนะครับนะนอกนั้นก็เป็นการแพ้มาถึงสามนัดรวดนะครับนะในเกมเยือนครับส่วนทางด้านของการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดนะครับนะก็ทำเงินได้เพียงสองครั้งครับนอกนั้นก็เสียไปถึงสองครั้งแล้วก็เจ๊าไปครั้งหนึ่งด้วยกันครับดูจากผลงานโดยรวมครับนะกับการลงทุนครับผมดูว่าทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับนะพวกเขาค่อนข้างดูดีกว่าครับบวกกับ head to head นะครับนะที่พบกันในสามครั้งหลังสุดครับต้องบอกว่าทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับนะพวกเขาไม่แพ้ทางสเปอร์ครับเป็นการชนะได้หนึ่งนัดด้วยครับแล้วก็เสมอกันไปสองนัดนะแล้วก็ในการลงทุนของทั้งคู่ที่พบกันครับในสามครั้งหลังสุดครับต้องบอกว่าทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ตลอดครับบวกกับวันนี้ครับนะทางด้านของ line up นักเตะครับของฝั่งสเปอร์ครับค่อนข้างบาดเจ็บเยอะครับนะแถมพวกเขาครับนะเพิ่งเสียกองหน้าตัวเก่งครับอย่างแฮร์รี่เคนนะครับนะให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกไปครับบวกกับวันนี้ครับนะโค้ชนะครับของทางสเปอร์ครับก็เพิ่งย้ายเข้ามาคุมทีมใหม่ครับนะดูแล้วครับนะให้โค้ชคนใหม่คงต้องใช้เวลาในการปรับระบบทีมใหม่ครับในหลายนัดเลยครับนะดูแล้ววันนี้ครับนะไม่ใช่งานง่ายของสเปอร์แน่นอนครับที่มาเจอทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับนะที่ขึ้นชื่อในการเจอทีมใหญ่ครับพวกเขาเป็นหนึ่งทีมนะครับนะที่แพ้ให้กับทีมใหญ่ยากมากครับดูแล้ววันนี้ครับผมขอกัดฟันครับลองมาที่เจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับที่ราคาที่เสมอครับฟันธง มาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สองกันนะครับนะต้องบอกว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับประจำค่ำคืนนี้นะครับนะก็เป็นด้านของบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับระหว่างสิงโตน้ำเงินครามครับเตรียมเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับต้อนรับการมาเยือนหงแดงลิเวอร์พูลครับคู่นี้ครับนะจะทำการเตะกันช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับนะคู่นี้เจอกันสิบครั้งหลังสุดทุกรายการครับเป็นทางเชลซีครับเอาชนะได้สองครั้งเสมอกันมาที่หกครั้งครับส่วนทางลิเวอร์พูลครับเอาชนะได้ที่สองครั้งครับนัดล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองครับก็เป็นด้านของเชลซีครับนะที่เปิดบ้านเสมอทางลิเวอร์พูลไปครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะมาครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างเชลซีครับผลงานของพวกเขาในห้านัดหลังสุดทุกการครับพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครนะในการเก็บชัยได้สามนัดครับแล้วก็เสมอไปสองนัดด้วยกันครับสามนัดที่เขาชนะครับนะเป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรทั้งสามนัดครับก็มีชนะทางด้านของเล็กแฮมครับที่ห้าประตูต่อศูนย์มีชนะทางด้านของไบรตันครับที่สี่ประตูต่อสามครับแล้วก็ชนะทางด้านของฟูลแลมครับนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนสองนัดที่เขาเสมอครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรทั้งสองนัดครับก็มีเสมอทางนิวคาสเซิลครับนะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขาครับก็เสมอทางดอร์ทมุนด์ไปครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดทุกรายการครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งครับเจ๊าไปหนึ่งครั้งแล้วก็เสียเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะมาครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านครับนะของทางเชลซีกันบ้างครับผลงานของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดครับนะพวกเขาก็ยังไม่เคยชนะใครครับเป็นการแพ้ไปสามนัดแล้วก็เสมอไปสองนัดด้วยกันครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองนะครับนะที่พวกเขาเสมอทางด้านของนิวคาสเซิลไปครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับนะเฉพาะเกมในบ้านในสามนัดหลังสุดครับพวกเขาสามารถทำเงินได้หนึ่งครั้งครับแล้วก็เสียไปสองครั้งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับหน้าของทางเชลซีครับค่อนข้างดูดีเลยนะส่วนการลงทุนครับต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ครับก็ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับมาครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานครับของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างลิเวอร์พูลครับผลงานของพวกเขาในห้านัดหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สามครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งด้วยกันครับหนึ่งครั้งที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรนะครับที่พวกเขาแพ้ทางบาเยิร์นมิวนิกไปครับที่สี่ประตูต่อสามส่วนหนึ่งนัดที่เสมอครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรครับที่เขาเสมอทางด้านของกรอเทอร์เฟือกนะครับนะที่สี่ประตูต่อสี่ครับส่วนสามนัดที่เขาชนะครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรทั้งสามนัดครับก็มีชนะทางคาสลูครับนะที่ สี่สอง ก็มีชนะทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับก็นัดล่าสุดของพวกเขาครับก็ชนะทางด้านของอาร์มสตัดได้ครับที่สามประตูต่อหนึ่งนะส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดนะครับนะพวกเขายังไม่สามารถทำเงินได้เลยครับเป็นการเสียไปสามนัดแล้วก็เจ๊าไปสองนัดด้วยกันนะนะครับเราก็ดูทางด้านของผลงานครับเฉพาะเกมเยือนนะครับนะของทางลิเวอร์พูลกันบ้างครับผลงานของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดนะครับนะพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้สามนัดครับแล้วก็เสมอไปสองนัดด้วยกันครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรนะครับที่เขาบุกไปเสมอทางกอเทอร์เฟือกมาครับนะที่สี่ประตูต่อสี่ครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดครับเฉพาะเกมเยือนนะครับนะก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยครับเป็นการเสียไปสองนัดครับแล้วก็เจ๊าไปนัดหนึ่งด้วยกันนะก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับนะของทางลิเวอร์พูลครับค่อนข้างดูดีอยู่นะแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาครับในชั่วโมงนี้นะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับส่วนทางด้านของอันดับตารางคะแนนนะครับนะของทั้งสองทีมวันนี้ครับก็ยังไม่มีคะแนนกันนะครับนะเนื่องจากเตะนัดแรกกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ มาครับแล้วก็ดูทางด้านของความพร้อมนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับแล้วก็ระบบการเล่นนะครับนะของทั้งสองทีมครับที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับทางด้านทางเชลซีครับวันนี้ทางเชลซีครับมีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียบเลยครับหลักๆก็เป็นทางด้านของคริสโตเฟอร์เอ็นคุยโคครับนะกับอาดูเอเก้ครับที่มีการบาดเจ็บจะไม่สามารถช่วยทีมได้นะส่วนด้านของลิเวอร์พูลครับก็มีบาดเจ็บเข้ามาสองคนครับเป็นทางด้านของเทียโก้คันทาร่าครับกับสเตฟานบาเซติตนะครับนะที่มีการบาดเจ็บจะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับมาครับแล้วก็ดูทางด้านของ line up นักเตะครับแล้วก็ระบบการเล่นนะครับนะของทั้งสองทีมครับที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ไล่ทางเชลซีครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างโปเชตติโน่ครับเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับนะจะเป็นทางด้านของเกป้าครับส่วนด้านของ back four นี่ครับนะทางแบ็กซ้ายเป็นด้านของชีวิลครับทางแบ็กขวาเป็นด้านของลิเจมนะส่วนด้านคู่เซนแบ็กวันนี้ครับเป็นด้านของซิวาครับนะคู่กับคอสวิลครับส่วนกองกลางสองตัวนี้ครับนะจะเป็นด้านของกาลาเกอร์ครับคู่กับเอนโซเฟร์นันเดสนะครับนะส่วนด้านสามตัวรุกวันนี้ครับนะก็จะมีทางด้านของคัสเน่ชุดวูเมกาครับมีทางด้านของลาฮิมสเตอร์ลิงครับอีกคนก็เป็นทางด้านของมูลิกครับนะส่วนของหน้าตัวเป้าวันนี้ครับนะจะเป็นด้านของนิโคลัสแจ็กสันครับของหน้าตัวเก่งของทีมคอยล่าไข่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างเจเก้นคอปครับเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาตัวครับนะจะเป็นด้านของอลิซงเบเกอร์ครับส่วนด้านของ back four วันนี้ครับนะทางแบ็คขวาครับจะเป็นด้านของอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับทางแบ็คซ้ายเป็นทางด้านของโรเบร์ตสันครับคู่เซนแบ็กวันนี้ครับนะจะเป็นด้านของโคนาเต้ครับนะคู่กับเวอร์จิลฟานไดครับส่วนสามกองกลางวันนี้ครับนะก็จะมีทางด้านของโซบอสไลท์ครับมีแม็กอลิสเตอร์ครับนะอีกคนก็เป็นด้านของโจนะครับส่วนด้านด้านหน้าสามตัววันนี้ครับนะก็มีทางด้านของโจต้าครับมีโคดี้กักโปครับอีกคนก็เป็นทางด้านของโมซาร่าครับนะเป็นสามตัวเก่งทีมคอยล่าไข่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของเรทราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับนะเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับบุกมาต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับราคาไหลลงหน้าอาจจะไหลลงอยู่ที่เสมอกันนะครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่สามลูกครับส่วนด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งก็ให้ทางเชลซีชนะครับอยู่ที่ สองจุดห้าสี่ เท่าครับราคาสองก็ให้ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลชนะครับอยู่ที่ สองจุดสี่สี่ เท่านะก็ต้องบอกว่าราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าลิเวอร์พูลครับมีโอกาสที่จะชนะครับนะเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับนะวันนี้ครับนะทางเชลซีครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านแล้วก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับส่วนด้านของผลงานครับนะในช่วงนี้ต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างดีเลยครับตั้งแต่เฮดโค้ชเข้ามาใหม่ครับอย่างโปเชตติโน่นะก็ทำให้ทีมเชลซีครับค่อนข้างเล่นมีระบบครับแล้วก็เป็นหนึ่งทีมที่แพ้ยากนะช่วงหลังในห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับก็ไม่แพ้ใครเลยครับนะสามารถเก็บใช้ได้ถึงสามนัดครับแล้วก็เสมอไปสองนัดด้วยกันครับแถมในการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดนะครับนะเสียเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับนอกนั้นก็สามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งครับแล้วก็เจ๊าไปหนึ่งครั้งด้วยกันนะส่วนด้านของลิเวอร์พูลครับนะก็ต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาก็ค่อนข้างดีครับเพราะในห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับก็แพ้แค่เกมเดียวครับนะนอกนั้นเป็นการเก็บใช้ได้ถึงสามนัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาครับนะในห้านัดหลังสุดครับต้องบอกว่าไม่ค่อยดีครับเพราะพวกเขาไม่สามารถทำเงินได้เลยนะเป็นการเจ๊าไปถึงสองนัดครับแล้วก็เสียไปถึงสามเกมด้วยกันครับถ้าว่าจากผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมครับผมดูว่าค่อนข้างสูสีกันนะ แต่ถ้าวัดจากการลงทุนครับผมจะดูว่าทางเชลซีครับพวกเขาสามารถทำกำไรได้เยอะกว่าทางลิเวอร์พูลครับบวกกับ head to head นะครับนะที่พบกันในห้าครั้งหลังสุดครับต้องบอกว่าทางเชลซีครับไม่แพ้ทางลิเวอร์พูลครับนะเป็นการเสมอกันมาถึงห้าครั้งติดต่อกันครับก็ต้องบอกว่าบอลคู่นี้ค่อนข้างทันกันเลยครับนะแต่ที่น่าสนใจครับนะคือเรื่องของการลงทุนนะครับเพราะคู่นี้ครับนะเจอกันในห้าครั้งหลังสุดครับต้องบอกว่าทางเชลซีครับพวกเขาสามารถทำเงินได้สามครั้งครับแล้วก็เสียให้ทางลิเวอร์พูลเพียงครั้งเดียวนะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เสมอกันไปครับดูแล้ววันนี้ครับนะถ้าวัดจากการลงทุนครับผมขอกัดฟันครับลองมาทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชลซีครับที่ราคาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับฟันธง มาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สามกันนะครับนะก็บินมาที่สเปนครับเป็นด้านของบอลลาลีกาสเปนครับระหว่างเกตาเฟ่ครับนะเตรียมเปิดสนามเปเรสโคลิเซียมต้อนรับการมาเยือนบาร์เซโลนาครับคู่นี้ครับนะจะทำการเตะกันช่วงเวลาตีสองครึ่งของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับคู่นี้ครับนะเจอกันสิบครั้งหลังสุดทุกรายการครับทางเกตาเฟ่ครับเอาชนะได้หนึ่งครั้งครับทางบาร์เซโลนาครับเอาชนะได้ถึงเจ็ดครั้งครับแล้วก็เสมอกันมาที่สองครั้งนะนัดล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันครับก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองนะครับเมื่อวันที่สิบหกเดือนสี่ที่ผ่านมาครับนะก็เป็นด้านของเกตาเฟ่ครับที่พวกเขาสามารถเปิดบ้านเสมอทางบาร์เซโลนาได้ครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะมาครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างเกตาเฟ่ครับผลงานของพวกเขาในห้านัดหลังสุดทุกการครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้สามครั้งแล้วก็แพ้ไปสองครั้งด้วยกันครับสองครั้งที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรทั้งสองครั้งครับก็มีเปิดบ้านแพ้ทางแรงนะครับนะที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็บุกไปแพ้ทางกานาดามาครับนะที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนสามนัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรทั้งสามนัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางเลกาเนสนะครับนะที่ หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านเอาชนะทาง พี ดี เอ็น เต้ครับนะที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนอีกหนึ่งนัดที่ชนะครับนะก็เป็นนัดล่าสุดนะครับนะที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางวิเทสได้ครับนะที่สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดทุกรายการครับพวกเขาสามารถทำเงินได้สองครั้งเสียไปสองครั้งครับแล้วก็เจ๊าไปหนึ่งครั้งด้วยกันครับมาครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านนะครับนะของทางเกตาเฟ่บ้างครับผลงานของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดนะครับนะพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สี่ครั้งครับแล้วก็แพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรนะครับที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางวิเทสได้ครับนะที่สี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินได้หนึ่งครั้งเสียไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็เจ๊าไปหนึ่งครั้งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับนะของทางเกตาเฟ่ครับค่อนข้างดูดีอยู่นะส่วนการลงทุนของพวกเขาครับยังดู ห้าสิบ ห้าสิบ นะมาครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานครับของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างบาร์เซโลนาครับผลงานของพวกเขาในห้านัดหลังสุดทุกการครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้สี่ครั้งแล้วก็แพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับหนึ่งครั้งที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นทางด้านของบอลกระชับมิตรครับที่พวกเขาแพ้ให้ทางอาร์เซนอลมาครับนะที่ห้าประตูต่อสามครับส่วนสี่นัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นทางด้านของบอลรายการกระชับมิตรทั้งสี่นัดครับก็มีชนะทางวิเซลโกเบครับนะที่ สองศูนย์ มีชนะทางด้านของเรอัลมาดริดครับนะที่สามประตูต่อศูนย์ครับก็มีชนะทางด้านของเอซีมิลานครับนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขาครับก็สามารถชนะทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ครับที่สี่ประตูต่อสองนะส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดนะครับนะพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งเจ้าไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็เสียแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ มาครับเราก็ดูทางด้านของผลงานครับเฉพาะเกมเยือนนะครับนะของทางบาร์เซโลนาบ้างครับผลงานของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้หนึ่งครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมครับเกมล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองนะที่พวกเขาบุกไปแพ้ทางเชลตาบิโก้มาครับที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมเยือนนะครับก็สามารถทำเงินได้หนึ่งครั้งครับแล้วก็เสียไปถึงสองครั้งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าครับผลงานช่วงนี้ของทางบาร์เซโลนาครับค่อนข้างดูดีอยู่นะแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาครับก็ยังดู ห้าสิบ ห้าสิบ นะส่วนทางด้านของอันดับตารางคะแนนครับของทั้งสองทีมวันนี้ครับก็ยังไม่มีคะแนนนะครับวันนี้ก็เป็นนัดแรกของทั้งคู่ครับ มาครับเราก็ดูทางด้านของความพร้อมครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเกตาเฟ่ครับวันนี้ทางเกตาเฟ่มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาสามคนครับตัวหลักก็เป็นทางด้านของหมุยมิล่าครับนะกับเอเนสอูนานะครับที่มีการบาดเจ็บจะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนด้านของบาร์เซโลนาครับวันนี้ก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาครับมีแค่ติดโทษแบนหนึ่งคนนะครับนะเป็นทางด้านของเฟรันตอเรสนะครับนะที่โดนโทษแบนแดงจะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับในค่ำคืนนี้นะ ส่วนด้านของ line-up นักเตะครับแล้วก็ระบบการเล่นนะครับนะของทั้งสองทีมครับที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้นะครับก็ได้จากเจ้าบ้านครับอย่างเกตาเฟ่ครับวันนี้ให้โค้ชอย่างเปเป้บอตารัสนะครับนะเตรียมจัดระบบแบบ ห้า สาม สอง ครับผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นด้านของโซเรียครับส่วนด้านแดนหลังห้าตัวนี้ครับทางแบ็กซ้ายเป็นด้านของอาวาเรครับทางแบ็กขวาเป็นทางด้านของโซเรครับเซนเตอร์แบ็กสามตัวนี้ครับนะมีทางด้านของอันเดเลเต้ครับนะมีอูอาเต้คนก็เป็นด้านของมิโตวิชครับยืนเป็นสามเซนเตอร์แบ็กในค่ำคืนนี้ครับส่วนด้านแดนกลางสามตัววันนี้ครับนั้นมีทางด้านของอารีนาครับมีทางด้านของเจนเน่ครับอีกคนก็เป็นด้านของมัสซิโมวิชนะครับส่วนด้านแดนหน้าสองตัววันนี้ครับนะจะใช้ทางด้านของลาตาซานะครับนะคู่กับมาด้าครับเป็นสองเก่งทีมครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านทีมเยือนครับอย่างบาร์เซโลนาครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างชาบี้เฮนาเดสครับเตรียมจัดระบบแบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นด้านของแทสเตเกนครับ back four วันนี้ครับนะทางแบ็คขวาครับเป็นทางด้านของอาราโจครับทางแบ็คซ้ายเป็นทางด้านของเบลเต้ครับคู่แบ็ควันนี้ครับนะเป็นทางด้านของคุนเด้ครับนะคู่กับกาเซียครับส่วนแดนกลางสามตัวนี้ครับนะมีทางด้านของโรเมโอครับมีทางด้านของแฟรงกี้เดยองครับอีกคนก็เป็นทางด้านของอีคายกุนโดกันครับส่วนตัวรุกหนึ่งตัวครับนะเป็นทางด้านของเปดดี้ครับส่วนแดนหน้าสองตัวนี้ครับนะเป็นทางด้านของเลวานดอฟสกี้ครับคู่กับลาฟินยาครับนะเป็นสองเก่งทีมคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของเรทราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับนะเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับบุกไปต่อที่หนึ่งลูกครับราคาไหลลงหน้าอาจจะไหลลงนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งก็ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ หกจุดหนึ่งหก เท่าครับราคาสองให้ทางบาร์เซโลนาชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง เท่าครับก็จะบอกว่าเรทราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าทางบาร์เซโลนาครับมีโอกาสที่จะชนะครับนะสูงกว่าสี่เท่าด้วยกันเลยนะวันนี้ครับนะทางเกตาเฟ่ครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านแล้วก็เรื่องของเสียงเชียร์นะครับส่วนด้านของผลงานของพวกเขาครับยังดูดุ้มๆดอนครับนะเพราะในห้านัดหลังสุดของพวกเขาเก็บชัยได้เพียงสามนัดครับนอกนั้นก็แพ้ไปถึงสองนัดด้วยกันครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดนะครับนะก็สามารถทำเงินได้สองครั้งครับเสียไปสองครั้งแล้วก็เจ๊าไปครั้งหนึ่งด้วยกันนะส่วนด้านผลงานครับนะของฝั่งทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาครับก็ต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาค่อนข้างดูดีอยู่นะครับเพราะในห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับนอกนั้นก็สามารถเก็บชัยได้ถึงสี่นัดด้วยกันครับ ส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับนะใน ห้า ครั้งหลังสุดครับก็เสียเพียงครั้งเดียวครับนอกนั้นก็เป็นการทำเงินได้ถึง สาม นัดครับแล้วก็เจ๊าไปหนึ่งนัดด้วยกันนะดูจากผลงานของทั้งสองทีมนะครับนะก็ต้องบอกว่าทางบาร์เซโลนาครับอาจจะค่อนข้างดูกว่าเล็กน้อยครับแต่ว่าในการลงทุนนะครับนะผมดูว่าทางบาร์เซโลนาครับค่อนข้างดูดีกว่านะครับบวกกับ head to head ที่พบกันนะครับนะต้องบอกว่าทางบาร์เซโลนาครับพวกเขาแพ้ทางเกตาเฟ่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนะนอกนั้นก็พวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้ถึง เจ็ด ครั้งครับแล้วก็เสมอกันมาที่ สอง ครั้งนะแถมวันนี้ครับนะทางด้านของ line up นักเตะครับตัวหลักของทีมของเกตาเฟ่ครับนะก็บาดเจ็บถึง สาม คนครับดูแล้ววันนี้ครับนะทางบาร์เซโลนาครับตัวผู้เล่นของพวกเขาค่อนข้างพร้อมกว่าครับแล้วก็ประสบการณ์สูงครับดูแล้ววันนี้ครับนะทางบาร์เซโลนาครับพวกเขาเหนือกว่าทุกมุมครับผมคิดว่าวันนี้ครับเม็ดแรกมาแน่ครับรอแค่เม็ดสองเท่านั้นครับวันนี้ครับนะขอต่อไปทางด้านของบาร์เซโลนาครับที่ราคาที่หนึ่งลูกครับฟันธงก็จบกันไปแล้วครับนะสามคู่ครับที่ทางซูแมวเอามาฝากสำหรับทุกคนนะครับสำหรับใครครับที่อยากได้บินเต็ง วี พี ของทางซูแมวครับว่าจะให้ไปทางที่ทางไหนนะแต่ใครที่ชอบเล่นบอลสดครับก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม วี พี ของทางซูแมวนะตอนนี้ก็เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับก่อนจากไปครับทางซูแมวก็อวยพรขอทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะวันนี้ทางซูแมวขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ